สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ทรงมีพระราชฤทัยมุ่งมั่นที่จะทรงสืบสานรักษาต่อยอด โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้งานส่งเสริมการทอผ้าไหม ได้ขยายผลไปสู่ชุมชนท้องถิ่นไทย สร้างอาชีพและรายได้ให้กับราษฎรของพระองค์อย่างมั่นคง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเคียงคู่ ทรงพระสิริโฉม สมสง่าคู่บุญบารมีองค์ราชัน ทรงยามพระสวนอย่างมีความสุข ในงานกาล่าดินเนอร์ สยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทรงสืบสานพระราชปณิธานด้านผ้าไทยมาอย่างต่อเนื่อง ดังได้เป็นที่ประจักษ์ โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงตั้งพระราชฤทัยในการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธานด้านผ้าไทยของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติตามแนวทางพระราชเสาวนีในการทรงเลือกฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมแบบพระราชนิยม เอกลักษณ์ของความเป็นไทย เพื่อโดยเสด็จพระราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในทุกที่ทุกโอกาสแล้ว ภาพที่คุ้นตาคนไทย นั่นคือกระเป๋าทรงถือที่ทำมาจากเศษผ้าไหม ที่เหลือจากการตัดฉลองพระองค์ พระองค์ทรงออกแบบกระเป๋าทรงถือด้วยพระองค์เอง เพื่อทรงใช้สอยในการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในแต่ละวาระโอกาสได้อย่างเหมาะสม เพื่อเป็นการลดปริมาณสิ่งของเหลือใช้จากการตัดฉลองพระองค์ทรงเป็นต้นแบบส่งเสริมการจัดการสิ่งของเหลือใช้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยวิธีการใช้ทักษะด้านการออกแบบทางศิลปะมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งการผลิตกระเป๋าทรงถือถือเป็นงานหัตถกรรมอีกอย่างหนึ่ง คือพระราชนิยมที่มาจากแนวคิด Zero Waste ที่พระองค์ทรงปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ผ้าไหมจึงเป็นดั่งสายใยรักจากพระราชินีสู่ราษฎรของพระองค์
นับว่าเป็นความโชคดีของคนไทยและประเทศไทยนะคะ ที่ได้มีพระพันปีหลวงที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือชาวบ้าน ในเรื่องการทำผ้าไหมทอผ้า แต่ละลายแต่ละดอกมา แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ผ้าไหมจะไม่เหมือนกัน คนไทยทั้งประเทศ ที่ได้มาสืบสานวัฒนธรรม ในการร่วมกันใส่ผ้าไหมไทย ณ ปัจจุบันนี้เป็นสมาชิกวุฒิสภาก็จะแต่งผ้าไหมไปเข้าประชุมทุกวันนะคะ หรือว่าพวกเราคนไทยโชคดีมาก พระราชินีสุทิดาท่านก็ทรงโปรดผ้าไหม เราทำให้ผ้าไหมของบ้านเราไปสู่สากล
และด้วยพระมหากรุณาธิคุณในค่ำคืนของงานสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ได้สร้างคุณูปการอันใหญ่หลวงต่อกิจการผ้าไหมไทย ทรงมีส่วนร่วมสร้างประวัติศาสตร์ถักทอสายใยไหมแห่งความรุ่งเรือง ฉลองพระองค์ที่มีความงดงามสมพระเกียรติในหลายๆโอกาส ถือเป็นพระราชกุศโลบายในการส่งเสริมผ้าไทยให้เป็นที่รู้จัก งดงามสมดังเป็นสมเด็จพระบรมราชินีศรีแผ่นดินทรงเป็นดั่งแสงประทีปส่องนำวงการไหมไทยสู่90ต้นแบบสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์
ในงานวันนี้เนี่ยก็จะนอกเหนือจากการเชิดชูแล้วก็ยกย่องผู้ที่เป็นต้นแบบแล้วนะคะก็จะเป็นการแสดงแบบเสื้อซึ่งก็ เป็นสิ่งที่ จะสามารถแสดงให้เห็นถึงการที่เราสามารถนำผ้าไทยเนี่ยไปใช้ได้อย่างหลากหลายนะคะก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และก็ถือเป็นการที่พวกเราทุกคนได้ถวายความจงรักภักดีแก่พระพันปีหลวงในปีมหามงคลนี้ค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณด้านผ้าไทยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ได้เกิดความรักในการใช้ผ้าไทยทั้งผู้ทอผู้ออกแบบไปจนถึงผู้สวมใส่เกิดความภาคภูมิใจเพราะไม่มีผ้าผืนใดในโลกที่มีคุณค่าเท่าผ้าไหมไทย และวันนี้นะคะด้วยพระมหากรุณาธิคุณและสายพระเนตรยาวไกลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโครงการส่งเสริมศิลปาชีพได้รับการสานต่อแนวทางแห่งพระราชดำริด้วยพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้ราษฎรของพระองค์ได้ร่วมกันทำรงรักษาความเป็นไทยอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ